าวอันนี้เงินสาวคอยบรขายเด้ออยากได้เงิน,นไปซื้อห้างอีกก็พวกนี้เงินเดือนออกล้วเมลังเขาไปเลาะซื้อเครื่องป๊บซื้อให้เบิดเลยขอจีซื้อเกิบซื้อลิบซื้อเครื่องใหม่กระเป๋าดีกะถ้ามาดนจนว่ามันเน่าวเวลาโอ๊ยคิดจะซื้อกับฟินละ เจ้าหันไปในสีพอพอตั้งเงินเดือนออกไปเลยดิถามแท้เจ้าบ่เมือม่อยวะไปเลอกซีเอฟเครื่องนั่นเครื่องนี่สุดท้ายท้ายเดือนมาก็ต้องกินแกบเมื่อน้ำเจ้าเม่แฟชั่นอยดิโอ้ยกบเอ้จะสิฮูหูหย่างของมันต้องมีฮะนะแล้วค่อยเป็นผู้หญิงอีก เจ้าจีให่คอยหยุดนิ่งอยู่บนเก่าสมบเรื่องแฟชั่นนะเงินเดือนออกนะก็ต้องบริหารทั้งเรื่องกลิ่นเรื่องสอบคิดจะซื้อก็ฟินละเงินนะมนมีอำนาจซื้อ,อยังก็ไดแมนู่ดอกมีเงินมันสบายที่ยำก็ไงไ่ายไปหมดแต่เจ้าย่าลืมสิ่งหนึ่งยังซื้อบ่ได้อันไหนม,มันซื้อบ่ได้เกิดมาคนบม่เคยเห็นจากเทือ่อผัวเมียฮักกันแต่งงานมีลูก ซูมือ้อนี่นะกันเลิกกันไปหลายขอแต่ว่ามีทางที่ดีให้ไปนะเขาก็เลิกกันแล้วก็นหนีตามกันไปจบข้าวจะมีสิ่งหนึ่งที่เงินซื้อบบได้คือความจริงใจเงินน่ะซื้อเครื่องซื้อของได้ี่ซื้อความจริงใจบบได้ดอกใสอันไหนคนโบเคยเห็นจากเธอถ้าเคยวอลล์เจ้ายัางบม่เข้าขใจไปขอยิาพาไปพิสูจน์ À, chơi này anh đi, nó hơi bị giáo, được, Nam nấm này, à, à tất cả ใส่เด้อใส่เด้อเพาะันเห็นเป็นเจ้ามไปซื้อนั้นเป็นของเจ้ามันรู้เจ้าก็เก,กีเยนเบิร์แล้วแหละอำนาจของเงินนะ่ะยับสาวอันอนี้เงินค่อยหมาวันนี้นิไวเ้เก็บใส่ของค่อสาว บอขายเด้อยอยากได้เงินหรืไปซื้อหางอื่นเอา้ามันมีเหตุผลยังที่เจ้าซืบอผขายให้ค่อยยังมาว้า,วาวแข่งจะค่อยอยู่นี่ได้เขี่ยวไส้ถูกให้ค่อยค่อยฮ้อนเสียเวลาวพวกนี่าวเจ้า,าจะเข้าใจยากเนาะค่อยบอกค่ะค่อยบอู้พอใจขายเมื่อน,นี้ค่อยเปิดอ้านแต่ค่อยบโบยาขายไอ้เจ้าเจ้าจะงเป็นอย่างหรืไปซื้อหางอื่นเจ้าคือซืมาว้าวแข่งแท้ถ้าค่อยมาซื้อน้ำเจ้านห้ซื้อมาซื้อน้ำเจ้าห้างน,น้อยทอห้างหนูจังนี้นะเอาเงินมาไว้ต่อหน้าอะไรยี่เอา ค่อยโบ่ขายค่อยโบ่พอใจขายถ้าค่านเจ้าซื้อหรอเนะจ้าหัดมีมารยาทให้หลายคนนี้เด้อเจ้ามีเงินจะเจ้าโบ่มีมารยาทนะโบ่ต้องมาซื้อซะมาซื้อหานอื่นทันไปโบ่ขายก็บโ่ขายตายละทรงรวยนนนอเนาะคนจะไม่น้คือจะเอาใช้เครื่องมีอซื้อใครเด็กโบ่อยบอกแล้วเรื่องมันสำคัญกว่าจริงแต่มันซื้อความจริงใจและควบเพึ่งควบใจคนไว้ได้ดอก แต่เจ้าอยากซื้อแจกเขานะเจ้าก็ต้องใส่แจกเจ้าไม่ใส่แต่เงินคนก็หลายไบมืิอ